จากการติดตามบรรยากาศการเก็บเกี่ยวและขายผลผลิตข้าวของชาวนาที่จังหวัดกาฬสินธุ์ในช่วงนี้ ซึ่งเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวมาตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม ทั้งนี้ชาวนาที่เก็บเกี่ยวผลผลิตข้าว ต่างนำข้าวไปจำหน่ายตามลานรับซื้อทั่วไป บรรยากาศเริ่มมีความคึกคักมากขึ้น โดยเฉพาะที่ตลาดกลางข้าวและพืชไร่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์แต่มีเสียงโอดครวญจากชาวนาว่าราคารับซื้อข้าวเปลือกยังคงตกต่ำซึ่งต่ำกว่าปีที่ผ่านมาจึงอยากขอให้รัฐบาลและนายทุนเพิ่มราคารับซื้อข้าวให้กับชาวนาด้วย เพราะรายได้จากการขายข้าวโดยเฉพาะข้าวเปลือกเหนียวราคากิโลกรัมละ 5 บาท ถูกกว่าราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ซึ่งทำให้ประสบปัญหาขาดทุนซ้ำซากทุกปีนายไพบูลย์ภูเต้าทองอายุ 53 ปี อยู่บ้านเลขที่ 151 ชาวนาบ้านโนนศิลาอาดจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าวันนี้ตนนำข้าวหอมมะลิกข15 หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าข้าวดอที่เกี่ยวสดนำมาขายได้ราคากิโลกรัมละ 8 บาท 10 สตางค์หรือตันละ 8,100 บาท ได้เงินหมื่นกว่าบาท เมื่อหักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วที่เป็นต้นทุนการผลิต ทั้งค่าเมล็ดพันธุ์ ค่ารถไถ ค่าปุ๋ย ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 600 บาท และค่าขนส่งแล้ว สรุปว่าขาดทุน อยากให้รัฐบาลนั้นช่วยปรับราคารับซื้อข้าวเปลือกให้สูงกว่านี้ด้วย เพราะหากรับซื้อในราคาเท่านี้ ชาวนาไม่มีวันลืมตาอ้าปากได้แน่นอน หากรับซื้อในราคากิโลกรัมละ 10 บาทขึ้นไป ก็ยังคงจะมีทุนสู้ต่อไปด้านนายบัณฑิตภูบุตตะ อายุ 53 ปี เกษตรกรชาวตำบลบัวบาน กล่าวว่าตนเองเพิ่งนำข้าวเปลือกเหนียวกข22 ไปขายในราคากิโลกรัมละ 5 บาท 50 สตางค์ ถูกกว่าราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หักค่าใช้จ่ายแล้วช้ำใจ เพราะไม่เหลือจ่ายค่าปุ๋ยเลย ไม่มีเงินไปใช้หนี้ธกส. ถึงแม้ผลผลิตข้าวจะได้ไร่ละ 400 กิโลกรัม แต่เนื่องจากต้นทุนการผลิตนั้นสูง โดยเฉพาะค่าปุ๋ยเคมีและค่าเก็บเกี่ยวที่สูงถึงไร่ละ 800 บาท จึงไม่เหลือติดไม้ติดมือเลย อย่างไรก็ตามหวังว่าราคาขายข้าวนาปี หรือข้าวเหนียวกข6 ราคาจะสูงขึ้นไม่น้อยกว่ากิโลกรัมละ 7-9 บาท ซึ่งจะทำให้พอมีกำไรและมีเงินทุนทำนาต่อไป แต่หากราคายังอยู่ที่กิโลกรัมละ 5-6 บาท ชาวนาขาดทุนหนัก หากเป็นอย่างนั้นต้องเลิกทำนา และจะทิ้งนาให้ร้าง เลี้ยงปลาพอได้เป็นอาหารกินประทังชีวิตต่อไป เพราะหากทำนาอีกก็จะขาดทุนอีก ขณะที่นายธนาพลธรรมโนขจิต ผู้จัดการตลาดกลางข้าวและพืชไร่จังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าการรับซื้อข้าวเปลือกในช่วงนี้ส่วนมากจะเป็นข้าวเหนียวกข22 ซึ่งเป็นข้าวพันธุ์สำหรับการปลูกนาปรังหรือฤดูแล้งและข้าวเจ้ามะลิกข15 ส่วนข้าวนาปีหรือข้าวเหนียวกข6และข้าวเจ้ามะลิ105 ผลผลิตยังไม่เก็บเกี่ยว คาดว่าจะเริ่มกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ ดังนั้นราคารับซื้อผลผลิตข้าวทั้ง2ชนิดจึงอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างต่ำตามคุณภาพของข้าวสำหรับราคารับซื้อในช่วงนี้ซึ่งเป็นข้าวเกี่ยวสดโดยข้าวเหนียวกข22 สด ราคากิโลกรัมละ 5 บาท 50 สตางค์ถึง 6 บาท แห้ง 7 บาท 80 สตางค์ถึง 8 บาท ขณะที่ข้าวเจ้ากข 5 สดอยู่ที่ 8 บาทถึง 8 บาท 50 สตางค์ แห้งอยู่ที่ 10 บาท 50 สตางค์ถึง 11 บาท ทั้งนี้ราคาข้าวเปลือกนาปี ถึงแม้จะยังไม่เผยออกมา เนื่องจากยังไม่มีผลผลิตออกมา แต่คาดว่าราคาจะลดลงกว่าปีที่ผ่านมาอีกตันละ 1,000 บาท ซึ่งเป็นผลกระทบจากการเกิดการระบาดโควิด-19 อย่างเช่นสถานประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว ร้านอาหารปิดกิจการ ตามความต้องการของการบริโภคข้าว หรือแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ หรืออาหารต่างๆลดลง จึงส่งผลให้ราคาการรับซื้อข้าวเปลือกตกต่ำ
ราคายังคงที่5 บาท 50 5 บาทถ้วน 5 บาท 50อยู่นี่บ่ขึ้นให้จักเม็ดเลย
เป็นข้าวหยังครับ
ข้าว กข 22 ข้าว กข 6 มันสิได้จั่งใดแล้วบ่ทันฮู้ราคารัฐบาลจักสิตั้งให้คือบ่ตั้งให้แต่พ่อค้าตั้งราคาเองเลยบ่นี่เนี่ย <laughs> แต่ว่านี่เกี่ยวข้าวนั่น
ค่าเกี่ยวหลายปานใดวะ
ไร่ละ800พุ่นละ
โลละ 5 บาท
โลละ 5 บาท 50 ขาดทุนขาดทุนขาดทุนแต่ลงเลยว่าซั่นว่าคันมันราคาส่ำนี้ค่าปุ๋ยก็แพงค่าเกี่ยวก็แพงค่าเข็นไปขายก็แพงมีแต่แนวเพิ่มราคาข้าวบ่เพิ่มเฮ็ดจั่งใดเกษตรกรมันสิกลับมาเฮ็ดนาบ่เฮ็ดหยังต่อไปจากรัฐบาลอยู่นี่เบิ่งแหน่ดูแลซุมเกษตรกรซุมเฮ็ดนาข้าวแหน่
คือว่าจะได้ส่วนต่างอยู่
ส่วนต่างจักสิเพิ่มให้จั่งใดก็ฮู้ข่าวอยู่ว่าสิได้ส่วนต่างแต่ว่าสิได้น้อยได้หลายบ่ทันฮู้
ถึงแม้ว่าได้ส่วนต่างก็ยังขาดทุนอยู่เนาะ
ขาดทุนคือเก่าน่ะส่วนต่างมันก็ไร่บ่เกินพันดอกไร่ขาดทุนใช่ไหมครับแต่ว่ามันมีหม่องตากนี่ล่ะเกษตรกรมีหม่องตากหม่องเฮ็ดนี่ล่ะแต่จำเป็นก็ต้องไปขายมาให้ค่าเกี่ยวค่าเกี่ยวค่าปุ๋ยคันบ่ไปขายก็บ่ได้ค่าไถล่ะค่าไถก็เป็นหนี้เขาไว้อยู่ค่าปุ๋ยก็ลูกกลุ่มเพิ่นก็มาเซ็นก็เซ็นไว้ค่าเก็บเกี่ยวก็ต้องเพิ่นอยากได้ค่าเกี่ยวค่าหยังเพิ่นก็ต้องเอาไปซื้อน้ำมันซื้อใส่รถไปเกี่ยวเจ้าอื่นต่อไปก็ต้องหาเงินให้เพิ่นก็ต้องรีบเอาไปขาย
สมมุติชาวนาบ่ได้หยัง
บ่ได้หยังบ่ได้หยังเฮ็ดบ่ได้หยังอยู่นี่ได้แต่ต่อเฟียงกับน้ำเลยบ่มีเงินใส่ธกสเลยปีนี้จนไปขอร้องธกสให้พักหนี้พุ่นล่ะมันบ่มีเงินสิไปจ่ายดอกจ่ายหยังพุ่นล่ะราคาตกต่ำมันบ่มีมันบ่เหลือนะบ่คงสิเหลือล่ะเบิ่งล่ะอยู่นี่
สิสู้ต่อบ่ครับ
ก็ว่าสิบ่สู้ต่อแล้วว่าสิปล่อยนาให้มันแห้งมันหยังไปซะก่อนพักกันราคาส่ำนี้ย้านได้พักอยู่ปีนี้
อาชีพชาวนา
หยุดแล้วหยุดทำก็เข้าแล้วบัดนี้
ไปเฮ็ดหยัง
สิปล่อยปลาถิ่มไว้ตัวกินปลาธรรมชาติไปน้ำขังไว้ปล่อยปลาพอได้